สวัสดีครับ พบกับผมเดวิดวิลเลียมกับรายการภาษาหมอรู้ไว้จะได้เคลียร์ รายการที่จะทำให้คุณหายงงงวยกับศัพท์การแพทย์ที่ยากไม่ไหวเมื่อคุณไปหาหมอ วันนี้พี่เดวิดอยากให้ทุกคนคุ้นเคยกับคำพูดที่เรามักจะได้ยินจากคุณหมอหรือว่าพยาบาล ที่พูดประมาณว่าผู้ป่วยรายนี้จำเป็นว่าต้อง admit ลองดูซิว่ามันมีเตียงว่างให้เขาหรือไม่ หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้ยินพยาบาลถามหมอว่าคุณหมอขาคุณหล่อมากขอเบอร์คุณหน่อย เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวพี่ อ่ะเอาตามสคริปต์ก่อนเถอะหรือบางทีคุณอาจจะได้ยินพยาบาลถามหมอว่าเคสนี้คุณหมอจะให้ discharge ไหมคะ ทีมงานบอกว่าคุณเดวิดต้องเลิกปรับสคริปต์อย่างด่วน <laughs> โอ้โห งงกันแน่สิว่าคำว่า discharge เนี่ยแปลว่าอะไรกันแน่ คือคำว่า admit เนี่ยหมายถึงการรับผู้ป่วยเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาล เมื่อผู้ป่วยมีอาการเจ็บป่วยหรือว่าต้องการที่จะรักษาตัวเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งในวันที่เขาต้องการที่จะรักษาตัวแบบละเอียดอ่อนคือในเคสแบบเนี้ยทุกคนคุณหมอหลายท่านมักจะบอกผู้ป่วยมากมายว่าคุณต้อง admit อย่างด่วน แต่ประเด็นที่มักจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือผู้ป่วยมากมายเมื่อ admit แล้วใช่ปะเขาจะเริ่มมีความรู้สึกงองแงมากมายว่าเขาอยากกลับบ้านทันที คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าเมื่อคุณหมอให้คุณ admit ใช่ปะมันคือเพราะเขาอยากให้คุณหายทีละคุณกับป้าดังนั้นคุณอย่าเพิ่งงองแงอยากออกแต่ถ้าหากคุณหมอสังเกตว่าอาการของคุณเนี่ยดีขึ้นใช่ปะคุณหมอเนี่ยก็จะบอกพยาบาลว่าคุณสามารถ discharge ได้เลย แล้วถามว่าคำว่า discharge แปลว่าอะไรกันแน่เนี่ยก็มันคืออนุญาตจากหมอนั่นแหละว่าผู้ป่วยสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ คือตราบใดที่เธอได้ยินคำว่า discharge ใช่ปะคุณสามารถเตรียมเก็บของเก็บข้าวกลับไปนอนที่บ้านได้เลยนะอ่ะคำต่อไปทุกคนคือคำว่า refer นั่นแหละ เวลาเราอ่านคำนี้ที่รักจ๋าคุณต้องอ่านมันออกเสียงว่า refer คือถามว่าคำว่า refer เนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่ มันคือการที่คุณหมอคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจว่าเขาอยากย้ายผู้ป่วยของเขาไปสู่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยอาจจะดันมีเครื่องมือหรือว่าแพทย์ที่สามารถรักษาคุณได้ดีกว่า แต่ทุกคนจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนว่าถ้าคุณด้วยตัวเองนะตัดสินใจว่าเฮ้ยเราอยากไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเลย นั่นไม่ใช่การ refer นะทุกคนคือการ refer เนี่ยจะสามารถเกิดขึ้นเพื่อคุณหมอของคุณเท่านั้น แล้วมันมีสองคำศัพท์ที่พี่อยากจะสอนทุกคนวันนี้นั่นคือคำว่า refer in กับคำว่า refer out คือถ้าเป็นการ refer in ใช่ปะมันคือการที่คุณหมอท่านอื่นเนี่ยส่งผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลของเรา แต่ถ้าคุณหมอซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลเราเนี่ยตัดสินใจว่าเขาอยากจะส่งผู้ป่วยเข้าไปที่อื่น นั่นคือการ refer out แล้วสำหรับความรู้ทั้งหมดเหล่านี้พี่เดวิดจะต้องขอขอบคุณอาจารย์พรสิริจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วมาพบกับพี่ซึ่งเป็นครูที่หล่อที่สุดในโลกกับรายการภาษาหมอรู้ไว้จะได้เคลียร์ในตอนถัดไป ขออนุญาตใส่ท่าลำเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะทุกคนเพราะคลิปนี้ยังไม่ยาวเพียงพอตามนั้นพี่จอ